มาเจอกับหลวงพี่พุทธทาโรได้นะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง การที่เราจะทำบุญที่บ้านกันหรือบ้านของคนแต่ละคนที่เรายก ขึ้นมาหรือ สร้างเพื่ออยู่ ในบ้านของเรา การทำบุญบ้านนั้น หรือการสวดบังสกุลบ้านนั้นมันไม่ดีนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้ด้วยนะจ๊ะทุกท่านการที่เราสวดบังสกุลบ้าน นั้นคือ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะบังสกุลเขาไว้สวดเฉพาะศพจงจำเอาไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะคำว่าบังสกุลลองคิดให้ดูก็ให้ คิดดูให้ดีว่าเราควร จะบังสกุลบ้านหรือไม่เพราะ บ้านเราเราสร้างเพื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข ถูกต้องไหมแล้วทีนี้เราจะไปสวดบังสกุลบ้านนะ มันไม่ถูกนะจ๊ะพี่น้องนะจงจำเอาไว้ด้วย เพราะถ้าเราจะบังสกุลจริงๆเราแค่พารูปถ่ายหรือโกศหรือที่ใส่ขี้เถ้ากลับ ไปที่วัดเพื่อที่จะบังสกุล เราไม่สามารถที่จะเอาไปทำที่บ้านได้นะจ๊ะนะจ๊ะเพราะบ้านของเรามีเทวดาฟ้าดินหรือ พบแล้วแต่ว่าท่านจะถืออะไรใช่ไหมล่ะแต่ละบ้านนะ <coughs> แล้วท่านจงคิดดูว่าท่านไปบังสกุลที่บ้านนะมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะจ๊ะพี่น้อง ถูกต้องไหมของที่บ้านที่เรามีมันจะตายจากบ้านเราไปเพราะบ้านของเราขึ้นศาลพระภูมิ หรือเสาภูมิที่บ้านเพื่อเชิญเทวดาฟ้าดินมาให้อยู่ในบ้านของเราเพื่อที่จะ ปกครองเราหรือเพื่อที่จะดูแลรักษาบ้านอย่างดีแต่ถ้าพวกท่านเคยบังสกุลบ้านไปเทวดาฟ้าดินจะไปไหนล่ะในเมื่อท่านบังสกุลพวกเขาให้ไป ตายเสียแล้วหรือให้ไปจุติ ใหม่ซะเพราะบ้านตายแล้วไงถูกต้องไหมเพราะเราบังสกุลไป จงจำไว้ให้ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้าจะบังสกุลเราต้องมาสบางสกุลที่วัดเท่านั้นหรือถ้านิมนต์พระไป เราก็แค่ใช้บทสวดที่มงคลต่อบ้านนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะมันมีบท ต่างๆหลากหลายนานาแต่ไม่ใช่ไปบังสกุลที่บ้านนะ จงจำคำพูดของเราถ้าบ้านไหนที่บังสกุลไปแล้วเราต้องเชิญเทวดาฟ้าดินลงมาอยู่ที่บ้านเราใหม่นะจ๊ะจงจำเอาไว้ด้วยเพราะคำว่าบังสกุลนั้นมันไม่ดีต่อบ้านหรือมันไม่ดีต่อคน คำว่าบังสกุลมันมีเฉพาะศพอย่างเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะบ้านของท่านเป็นศพเหรอเออลองคิดดูว่าถ้าบ้านของท่านไม่ใช่ศพจงเปลี่ยนความคิดของตัวเองจ้ะหรือ ทำบุญบ้านใหม่เสียนะจ๊ะนะจ๊ะเพราะแต่ละบ้านโดนบังสุกุลไปทั้งหมดทั้งสิ้นถูกต้องไหมคุณไม่ต้องไปบังสุกุลบ้านของท่านหรอก เพราะบ้านของท่านท่านใช้อยู่ชีวิตประจำวัน มันต้องคิดให้ได้ว่าเออบ้านเรามันตายไปเพื่ออะไรมันตายไม่ได้ที่บ้านนะมันต้องให้บ้านของเรามีชีวิตคนจะได้มาอยู่แล้วมีแต่ความสุข เออเด็กเกิดมามันก็จะมีแต่ความสุขเราอยู่จนแก่จนเฒ่าไม่ใช่ให้บ้านมัน ยังไงอ่ะมันตายไปแล้วมันไม่มีชีวิตชีวาเพราะเราได้ไปบังสกุลมันตรงนั้นนะจ๊ะนะจ๊ะเราจงคิดดูให้ดีทุกข้อที่เรากระทำในแต่ละวันเพราะชีวิตคนเรานั้นมันสามารถเปลี่ยนหรือเลือกชะตาของตนเองได้นั่นเราฝากไว้ที่เรื่องบ้านด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะจงไปต่อไป คนเราถ้าจะ ใช้ชีวิตในธรรมชาติหรือ ตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะ เราจงคิดได้ได้ก่อนว่าเรา ถืออะไรในแต่ละวัน เวลามันมีไม่มากหรอกนะบนโลกมนุษย์นี้นะเราใช้แค่เวลาตรงหน้าให้ดีก็เพียงพอ วันที่มันยังมาไม่ถึงนะท่านไม่ต้องไปลิขิตมันจงลิขิตชะตาของตัวเองวันที่อยู่ตรงหน้าก็เพียงพอเพราะวันที่อยู่ตรงหน้าของเรานั้น มันสามารถ ที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มันดี ด้วยตัวเอง เพราะเราจงคิดให้ได้ว่า เขาให้เรามา มือสิบนิ้วหรือเท้า อย่างครบสามสิบสองอะคิดดูว่าเรามีบุญหรือไม่ล่ะ เออเราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้น่ะ เราจงจำให้ได้ว่า เราควรทำอะไรในชีวิตในแต่ละวันวันหนึ่งมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านลองคิดดูดิท่านนอนไปแล้วแปดชั่วโมงหรือเก้าชั่วโมงแล้วมันมีกี่ชั่วโมงที่ท่านควรจะใช้ชีวิตประจำวันล่ะ ท่านจงคิดดูว่าถ้าท่านไปทำงาน เจ็ดโมงเช้ากลับมาสี่โมงเย็นท่านมีเวลากี่ชั่วโมงกว่าท่านจะนอน เอ่อและใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองให้ดี เพื่ออนาคตคนรุ่นหลังของเราจงจำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะจงยึดมั่นในเวลาที่อยู่ตรงหน้าเพราะความตายนั้นมาเยือนเราได้อยู่เสมอคนเราตายไปแล้วมันได้แค่เงาของตัวเองความจำก็ไม่ได้ จงจำเอาไว้นะจ๊ะนะจ๊ะจุดแสงไฟของตัวเอง ตั้งไว้อยู่เสมอเพื่อที่จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเพราะวันเวลาที่มันยังมาไม่ถึง เราอย่า ไปหวังมันเพราะชะตามันอาจจะขาดได้ ในตอนที่คุณยังมีลมหายใจ ถูกต้องไหมเพราะมันมาเยือนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงความตายนะ คุณคิดจะทำอะไรคุณคิดจะประสงค์อะไรคุณจงทำไว้อย่างนั้น ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละเราสมควรที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ใช่พอตายไปแล้วให้บอกว่าไปเถิดที่ชอบที่ชอบที่ชอบเราไปไม่ได้ใช่ไหมคนตายนะ เพราะมันมีแค่วิญญาณไงจับต้องอะไรก็ไม่ได้จงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตอนยังมีลมหายใจอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะทุกท่านเพราะมันจะเกิดสิ่งที่ดีห้ามต่อตัวเรา ก็เหมือนกับโลกมนุษย์นี้ไงมันสร้างเราขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขหรือรักใคร่สามัคคีกัน เพราะสัตว์ทุกตัวล้วนย่อมมีชีวิต ท่านไปถือศีลอะไรมาล่ะเออถ้าจงคิดดูให้ดีตอนที่ท่านเกิดมาท่านก็แค่คลาน หรือเดิน หรือว่ากลิ้ง แล้วก็โตขึ้นมานิดนึงก็พ่อกับแม่ท่านสอนอะไรเข้ามาในชีวิต ก็สอนที่จะให้เรียกคุณพ่อหรือคุณแม่ถูกต้องไหมล่ะจ๊ะล่ะจ๊ะแล้วทีนี้เราก็เริ่มที่จะ เรียนรู้กับมัน ว่าการใช้ชีวิตมันจะใช้ชีวิตอย่างไร ถูกต้องไหมเราก็ใช้ชีวิตไปในแต่ละวันวัยรุ่นมันก็มีบ้างที่จะผิดหรือมีบ้างที่จะถูกแต่จงจำเอาไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะถ้าเราทำผิด เราก็แค่ถอยหลังเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะความสนุกหรือความบันเทิงนั่นเป็นของทุกคนจงจำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะเราอย่าไปกลัวว่าเราทำผิดไปแล้ว เราจะได้รับผลกรรมแต่เราจงคิดให้ได้ด้วยว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันไม่สามารถที่จะเกิดกรรมได้จงจำไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็กลับมา <coughs> ที่ตอนเราไปโรงเรียนเราจงคิดให้ได้ด้วยว่าเออคุณครูแต่ละคนหรือพ่อแม่หรือพี่น้องของเราที่สอนพวกท่านในสิ่งที่ดี นั่นคือพวกท่านไม่สามารถที่จะลืมคำสั่งสอนของคำเหล่านั้นได้เพราะอะไรล่ะกรรมหรือเวรมันจะเกิดขึ้น ด้วยสิ่งที่ท่านกระทำอยู่ในชีวิต นั่นคือเวรกรรมที่แท้อย่างแน่นอนเพราะการกระทำ ที่เราได้มาถือศีลห้ากันนะ ถูกต้องไหมเพราะศีลห้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เราไปเรียนรู้กับศีลห้ามาถูกต้องไหมก็ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิสัตว์ทุกตัวล้วนย่อมมีชีวิตถูกต้องไหมเราไม่สามารถที่จะไปพรากชีวิตสัตว์เหล่านั้นได้แต่ถ้าเรานำมาเป็นอาหารหรือรับประทานที่จะ ขายหรือที่จะ ทำยังไงอ่ะเพราะเราต้องกินใช่ไหมล่ะมนุษย์แต่เราก็ต้องมีทานขึ้นมาก่อนถ้าเราไม่มีทานหรือเมตตาไมตรี กับมัน มันก็จะเกิด เวร หรือกรรมต่อตัวเราถูกต้องไหมเพราะเราได้ไปถือศีลตรงนั้นมาเขาห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าเราคิดจะฆ่าเราต้องมีทานด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะทานนี่ก็แค่เราให้เขาเขาก็จะให้เราเรามีจิตใต้สำนึกความเป็นคนหรือความเป็นสัตว์เหมือนกับเขาเพราะเขาก็มีชีวิตเราก็มีชีวิตเราก็กลัวบาปเหมือนกัน ไม่นั้นนรกมันจะมีกันเพื่ออะไรล่ะเออถ้าท่านเท่าแต่ฆ่าอย่างเดียวนะ เราจงมีจิตใจที่เมตตาหรือมีทานให้เขาเราก็แค่บอกชาตินี้ท่านเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูฆ่า ชาติหน้าท่านจงเป็นเทวดาเถิดนะนั่นก็แค่ คำที่เราควรจะเอ่ยให้เขาเพราะเรามีจิตใจที่จะ กินมันหรือมีจิตใจที่จะให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ใช่เท่าแต่ฆ่าเข้าใจไหมล่ะจ๊ะทุกท่านเพราะเราไปถือศีลตรงนั้นมานะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่เช่นนั้นน่ะมันจะกลายเป็นเปรต ประมาณนั้นเพราะเปรตมันมีหลายประเภท แล้วก็กลับมาที่ข้อที่สอง อะไรอ่ะ อทินาหรือ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมานั้นคือวาจาของเราที่เราควรจะพูดในแต่ละคำ มันใช้ วาจาถ้ามันไม่สุภาพ มันก็จะเกิดกรรมเข้าหาตนเองอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะมันไม่ ยากหรอกการที่เราจะระงับเวรหรือกรรมออกจากตัวของเราถ้าเราคิดได้อยู่เสมอ ถูกต้องไหมเพราะคำพูดในแต่ละคำ มันล้วนที่จะได้มาจากโรงเรียน ของเราถูกต้องไหมหรือได้มาจากคุณครูคุณครูก็สั่งอะไรคุณล่ะ ในแต่ละห้องเรียนน่ะ หรือในแต่ละคาบเรียนน่ะมันมีไม่ใช่เหรอตัวหนังสือในพจนานุกรมที่เราไม่ควรเอามาใช้เพราะตัวหนังสือนั่นกว่าจะได้มา สักตัวน่ะ มันลำบากยากเย็นเหลือเกินนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องนะเราจะบอกไว้ให้ว่าคำหนังสือนั่นแหละมันจะเกิดกรรมอย่างแรงสำหรับคนที่ได้ไปเรียนรู้ตัวหนังสือมาแล้วเอามาใช้ให้มันวิบัติกับตัวเองนะนั่นก็เกิดผลกรรมนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้ด้วยกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองเข้าใจหรือยังแต่ถ้าเรา ล้วนที่จะคิด ได้ว่าโอ้ นี่คือ บาปเวรกรรมมันอยู่ใกล้กัน ถ้าเราตัด เวรออกตันกรรมออกบาปนั่นก็จะไม่มีจงจำผมไว้นะจ๊ะนะจ๊ะเพราะบาปนั่นมันเกิดขึ้นมาจากการกระทำของเราหรือวาจาของเรา มันก็แค่นั้น จงจำไว้ให้ขึ้นใจ ว่าใช้ในคำที่ถูกต้อง หรือทำชีวิตของตัวเองให้ดีก่อน ไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขานะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวนี้แหละไอ้คำแซวคนนู้นทีคำแซวคนนี้ทีมันก็จะกลายเป็นเปรตเหมือนกันนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง กาเม เราไม่สามารถที่จะไปหยิบจับต้องของของใครได้ เพราะมันมีเจ้าของไง เคยมี ไหมล่ะ ที่เราจะไปกล้าหยิบของเขาถ้าเขาไม่ได้รับอนุญาตเพราะคุณครูมันสั่งเอาไว้ไงว่าคุณ หนูทั้งหลายจงอย่าไปเอาของของเพื่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนั่นก็ของคุณครูแต่ถ้าเข้าวัด พระก็บอกว่าของของคนอื่นมันไม่ดีนะโยมมันจะบาปกินเอาได้หรือตกไปมันจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเพราะเราไปขโมยของของเขานั่นคือ กาเมนะจ๊ะจงจำไว้ด้วยไม่ใช่เท่าแต่สีกาหรือไม่ใช่เท่าแต่คนหญิงเพราะมันเอาขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไงนั่นคือกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ขโมยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่ของตนเองมันก็จะกลายเป็นเปรตเหมือนกันนะจ๊ะนั่นก็คือเปรตอีกหนึ่งต้นเปรตตนเองประมาณนั้นเพราะเราทำมาด้วยตนเองไงจงจำไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ กลับมามุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ มุสานั่นเราก็คิดดูดิว่าเราไปสัญญาอะไรกับใครไว้เราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี้น่ะ เราไม่ควรที่จะโกหกกันเพราะเราอยู่ด้วยกันเพราะโลกมนุษย์ มันก็คือมนุษย์ ไม่มีใครสามารถที่จะแบ่งแยกมนุษย์ออกจากกันได้จงจำเราไว้นะจ๊ะนะจ๊ะต่อให้ท่านคนนามสกุล คนตระกูลแต่ท่านก็จงคิดให้ได้ว่าคนนั้นมาแต่ที่ใดจงจำเราไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะไม่ใช่ว่าเท่าแต่อยู่ด้วยตัวของตนเองคนเรานั้นล้วนที่จะ มีเพื่อนหรือมีครูบาอาจารย์ มี ที่สังสรรค์หรือมีที่เที่ยวต่างมากมาย จงจำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะคนเราต้องจับมือกันกลมเกลียวกันให้เหมือนเพลงชาติไทยที่เราร้องตั้งแต่เด็กๆนะจ๊ะนะจ๊ะเพราะเพลงชาตินั้นมันสร้างเพื่อให้เรามี ความรักความสามัคคีอยู่ในเพลงจงจำเอาไว้ด้วยถ้าไม่ฉะนั้น มันจะเกิดกรรมด้วยนะจ๊ะเพราะเราไปรู้มาว่าคนเราควรใช้ชีวิตอย่างไรถูกต้องไหมไม่มีใครสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวคนเดียวหรอกนะคนไหนที่เคยทะเลาะกันคนไหนที่เคยนินทาว่าเพื่อนกันเราหันหน้าเข้าหากันและแบ่งปันความรู้กันไม่ดีกว่าเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะเดี๋ยวนี้นะโลกเขาสร้างได้หลายสิ่งหลายหลายอย่างไม่ใช่เท่าแต่ ใช้ชีวิตตัวเองไปวันๆเราจงเอาใจเขามาใส่ใจเราเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้มนุษย์คือมนุษย์ เราไม่ใช่สัตว์หมาหรือสัตว์แมวหรือสัตว์วัวหรือสัตว์ควายหรือแล้วแต่หลายหลายสัตว์ เพราะสัตว์นั่นมันควรที่จะอยู่คู่กับมนุษย์เหมือนกันนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้ใครเลี้ยงอะไรใครทำอะไรกับสัตว์ไว้นะ มันจะตอบ สนองด้วยตัวของท่านเองไม่วันนี้ก็วันหน้า จงจำเอาไว้นะจ๊ะนะจ๊ะถ้าคิดได้นะว่าตายไปไปเพื่อไหนหรือตายไปไปทำสิ่งไหนต่อจงจำเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะเพราะคนเราเกิดมา แล้วก็ต้องตายจากกัน มันก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้อยู่ตลอดนั่นแหละนะจ๊ะจงจำเอาไว้ เพราะคนเราเขาให้มาอย่างไรก็เหมือนตอนที่เราบอกไปตอนแรก เขาให้มาอย่างมือสิบนิ้วหรือเราไม่มี กรรมมาตั้งแต่กำเนิดเรามีแต่บุญ ที่เกิดมาแต่พวกท่านมาสร้าง บาปหรือเวรหรือกรรมด้วยตนเอง แล้วท่านจะคิดเหรอว่าท่านเกิดไปตายไปมันจะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้ด้วยคนที่ทำบาปกับสัตว์หรือคนที่กักขังทรมานสัตว์นะมันไม่ดีนะจ๊ะนะจ๊ะการเล่นพนันก็ไม่ดีพนันไก่พนันวัวนะ ท่านจงคิดดูให้ดีดิว่าเขาเป็นสัตว์เพื่อนมนุษย์ของท่านถูกต้องไหมเขาให้ดำรงชีวิตท่านตั้งแต่กำเนิดมนุษย์มาไก่วัว วันของวัวมันก็มีไม่ใช่เหรอในแต่ละปีที่ควรจะยึดมั่นหรือนับถือเขาแต่คุณเอาเขามาเป็นของเล่นต่อไปถ้าคุณตายไปคุณก็จะกลับมาเป็นให้เขาเล่นประมาณนั้นถ้าคุณคิดไม่ได้ก็ไม่เชื่อผมก็ลองดู ทำกันต่อไปผมไม่ได้ว่าเพราะท่านชอบที่จะเกิดเป็นเขาในภายภาคหน้า จงจำเราไว้นะจ๊ะนะจ๊ะก็เหมือนไก่มันสามารถทำอาหาร หรือมันสามารถมีไข่ให้เราได้รับประทานแต่ท่านเอามันไปเล่นในการพนัน หรือเอาไปทำอะไรล่ะถ้าตัวไหนโดนแทงทีเดียวมันก็ตายท่านจงกลับไปเป็นเขาเถิดนะต่อไปในภายภาคหน้านะมันจะได้รู้สึกว่าเขากระทำกับเราผันนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ถ้าท่านไม่เชื่อก็จงทำไปนะจ๊ะนะจ๊ะท่านจะได้กลับไปเป็นเขาเขาจะได้มาทำคุณกลับแต่ถ้าเขาคิดได้เขาอาจจะไม่ทำคุณก็อาจจะเกิดเป็นไก่อยู่ตลอดไง จงทำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะมันต้องเจอกับคนใจบุญเพราะเจอกับคนใจบุญคุณก็ไม่สามารถที่จะตายได้พอคุณไม่สามารถที่จะตายได้คุณก็ต้องชดใช้มัน หรือชดใช้กรรมในโลกของไก่ไปพลางๆหรือโลกของวัวไปพลางๆเพราะคุณไม่มีจิตใจเมตตาทานอยู่ในตัวหรือศีลอยู่ในตัวข้อแรกคุณควรถือนะจ๊ะนะจ๊ะเพราะเรา ถือในปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิกันทำไมล่ะจ๊ะล่ะจ๊ะเพราะสัตว์ทุกตัวล้วนย่อมมีชีวิตเพราะโลกมนุษย์นี้มันก็มีชีวิตไม่ใช่เหรอถ้ามันไม่มีชีวิต มันจะสร้างพวกเราขึ้นมาได้เหรอเขาอุตส่าห์สร้างชีวิตขึ้นมา คิดดูดินมันไว้ให้ต้นไม้ ที่จะมี ที่ยืนหรือที่เจริญเติบโตของต้นไม้หรือพืชผักหรือผลไม้ให้เรารับประทานนั่นคือผืนดิน สายน้ำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่มีชีวิตจงจำเราไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะสายลมถ้าไม่มีลมให้คุณคุณก็เกิดความร้อนเอ้ยเพราะลมมันสามารถที่จะกลับเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นแหละแสงไฟถ้าเราไม่จุดมันก็ไม่สามารถที่จะติดได้นะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้นั่นคือดินน้ำลมไฟที่เราควรจะยึดมั่นในแต่ละวันเหมือนกันเพราะมันสามารถทำให้ นึกได้ว่าอ๋อนั่นก็คือกรรมการเกิดมาหรือการจากลามันก็ ขึ้นอยู่ที่เรากระทำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาจากตัวของเราทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเราคิดที่จะเป็นมนุษย์ที่มี แต่ความประเสริฐหรือมีแต่ จิตใจที่งดงาม เพื่อที่จะไปอยู่ในภาคภูมิที่ข้างหน้าหรืออนาคตข้างหน้าหรือ โลกข้างหน้าหรือแล้วแต่ไงมันหลายๆคำมันสามารถที่จะพูดได้แต่เรา จะพูดคำของเราที่ไม่ให้เหมือนใครแล้วก็ให้คุณจับใจความได้อย่างง่ายๆหรือตัดสินใจว่ากระทำแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่จงกลับไปเพราะคำว่าอภัยนั้นมันมีไว้ให้ทุกคนเสมอนะจ๊ะนะจ๊ะท่านทำผิดไปแล้วเราไม่ว่าแต่จงย้อนกลับไปในอดีตเพื่อขอขมาในสิ่งที่เราทำไป ในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะเราจะได้ไม่ได้เป็นทุกข์กับสิ่งที่เรากระทำมาเราจงปลดทุกข์ก่อน จากใจหรือความคิดที่เราเคยคิด ไม่ดีกับใครเราปลดให้หมดเพื่อที่จะได้มีจิตใจที่บริสุทธิ์เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตในประจำวันที่ตอนที่มีชีวิตอยู่หรือวันเวลาที่อยู่ตรงหน้าให้ดี จงจำไว้เพราะ ชะตาคนเรามันต่างกันคนจนก็อยู่แบบคนจน คนรวยก็อยู่แบบคนรวยแต่เราอย่าไปต่อว่าใครใครจนก็จนไปใครรวยก็รวยไป เราใช้มือของเรานี่แหละ สร้างมันขึ้นมาได้จงจำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะความคิดของคนถ้าจะคิดจะทำอะไรต้องทำให้สุด จงจำเอาไว้ไม่มีสิ่งไหนที่เราคิดแล้วเราทำแล้วไม่สำเร็จหรอกนะเพราะคำว่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันย่อมเกิดผลอยู่ที่นั่นเราจงคิด กล้าคิดกล้าทำมันก็จะเกิดผลต่อตัวเองนะจ๊ะนะจ๊ะจงจำเอาไว้ว่า จงหยุดระงับเวรหรือกรรมด้วยตนเองก่อนแล้วมันจะเกิดผลต่อตัวเองนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้พอแค่นี้นะจ๊ะขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจากพระพุทธทาโร จำเอาไว้แล้วเก็บไปคิดนะจ๊ะนะจ๊ะมันจะเกิดผลดีกับตัวเอง ขอบคุณมากนะจ๊ะ